สวัสดีครับอยู่เจอกันอีกแล้วครับหน้างานกระบิน มาดูเจ้า 313E หน่อยครับ นี่ อยู่หน้างานเดียวกันกับเจ้าจุ้ยขนุนแบบละ พกติด อยู่หน้างานเดียวกันกับเจ้าฟ้าใสครับ เนี่ยดูคนขับหน่อย เบ้สวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากข้างหลังครับ
โอ้
แต่ว่าจะไปข้างหน้าเนี่ยครับ
มาทำอะไรครับ
เดี๋ยวเดินผ่านมาก็เลยแวะมาเล่นเฉย
ถ้าถ่ายลงยูทูบต้องมีปลายนวมไหมครับ
อ๋อตรงไหนจ้ะ ถ้างั้นก็ bye bye ไปแล้วนะครับ
ครับ มีต้อง มีปลายนวมด้วยครับ
ติดปลายนวมบ่
ครับก่อนจะลงคลิปแต่ละคลิปต้องมีปลาย
ต้องขออนุญาตเนาะ
งั้นผมไม่ขุดให้นะเนี่ย
ยากเลยจ้ะต้องมีปลายนวมให้ขุดใส่รถดำให้โอ้
ตัวล็อกลมเลย ได้
เบาะลมเลยสบายแจ๋ว
อันนี้ ด้วย ลูกดำ
โอ้ เออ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 
เหมือนอยู่ในลาสเวกัส
ทำไมครับหนาวบ่ โอ้มีแต่คนบ่นว่าหน้างานนี้แอร์หนาว ทำงานห้องแอร์ทุกคนเลย เสียงเครื่องเจ้า 313D2 ครับ ในภายใน จุยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวพก โอ้ยไปไม่ได้ฝั่งนี้ที่ตุ่ม ย้อนกลับมาครับ จอด รอ ครับสั่งงานตอนเช้า นั่นกับพี่โมก็จอดรอเหมือนกัน ติดปั่นแอร์นอนก่อน นี่แหละ น้ำมันฟรี น้ำมันเขาครับ เต็มถังทุกวัน สวยสวย นู่นแหละครับ ยาวไปถึงนู่นแหละประมาณจากตรงนี้ไปประมาณ150 เมตรนะครับ ลึกไปข้างหลัง แล้วก็จากตรงนี้ไปฝั่งนู้นก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ100เกือบ200 เมตรอ่ะ โอ้ ดินเยอะมากเลยครับข้างในเนี้ยต้องเอาดินออกอีกเยอะเลยครับ นี่แหละเจ้าแมวเนี่ยนะครับจะเป็นคนตักใส่ เจ้าอินซีกับเจ้าคนเงินคนทองให้นะครับ บอกว่าถ้าไม่มีปลายนวมนี่ไม่ตักให้นะครับโอ้ ทำไงดีเนาะไปหาอะไรมาติดปลายนวมให้เขาก่อน โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ